คือถ้าเราไม่อยากเดินมันร้อนไกลแล้วก็นั่งรถกอล์ฟได้คนละ20 บาทค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ระวังพี่ถอยรถมา เดี๋ยวเราจะไปโซนซาฟารี
ไป FC เยอะนะเราอ่ะ
ฮะ
ไปอีกแล้ว ไปเลย
ไปเล
ใช่ค่ะ
ย
แล้วพี่ก็ถามพนักงานแล้วพนักงานไม่รู้จักสมอง
อ้าวอีก ท่องป่าแอฟริกาค่ะ Africa Adventure จะเป็นแบบนั่งเรือเจน่าอยากเล่น
ลุยเลยค่ะเจน่า
นั่งได้ปะเอ้ยนั่งได้ก็นั่งได้ทั้งรถไฟและเรือเราเรือก่อนเนาะ
มาฝากถือ
ว่าห้ามโลภอ่ะ
ห้ามโลภตลก
ห้ามโลภมาก ห้ามโลภมากคิดขโมยโทรศัพท์กระเป๋าตังค์แล้วเลย
จริงเหรอ
ใช่ไม่ได้ห้ามโลภ
ตลกแล้วโอ๊ยไปแล้วเร็วเร็วเด็กใจโลใจโลเร็ว ปิดปิดเร็วเร็วปิด เพื่อความปลอดภัยใส่เสื้อชูชีพก่อน
มาเจน่าช่วย
ใส่เสื้อชูชีพเลยค่ะ
แขนมา ข้างนี้
ใจโลก็ใส่นะคะเป็นไงเพื่อความปลอดภัย
ใส่ยังไงอ่ะ ใส่ได้ไหม
ล็อกกึบเลย
ไม่ถึง
เพราะมันสุดแล้วใจโลมันของใจโล อ๋อนี่ ไม่ต้องหรอกใส่ไปแค่นี้แหละ
แค่นี้แล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะเด็กจิ๋ว
เดี๋ยวเราเหรอ
ไม่ตื่นเต้นค่ะไม่ตื่นคือไม่รู้เหมือนกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไง
ได้ไหมอ่ะ มันสุดแล้ว
เดี๋ยวคิงคองมันกระโดดมาจับตัวหนูไปนะ
ไม่ แต่มีคนเกาะอยู่ไปแล้ว
เย้เจ๋วบ๊ายบาย อ้าว ไม่อยู่รอ
เฮ้ยเฮ้ยระวังมันกระโดดลงมานะ
เรียกว่าชนเผ่ามาไซ
ตายได้ด้วย
ห่างกันไม่มากนัก
แกว่งแกว่ง
มีประเทศเป็นท้องทุ่งกว้างใหญ่
วัวป่า ไม่เคยเห็นวัวป่ามาก่อนเลย
ที่ทั้งขุนเขา ไว้ให้พวกเราเห็นอยู่เสมอ แอฟริกาก็เช่นเดียวกัน น้ำตกขนาดมหึมา เป็นน้ำตกที่ไหลข้ามภูมิน้ำมันเป็นอาณาจักรของสัตว์โลก
นกฟลามิงโก้ค่ะอะไรคะ
มันคือที่รวบรวมเอาไว้ด้วยชีวิตนับร้อยๆ
จริงเหรอ
ที่มุ่งหน้าไปอันหลากหลาย
มีงูด้วยจิ๋วเห็นไหม
แม้ฝั่งตรงข้ามของน้ำตกยักษ์ ยังมีหนองบึงขนาดใหญ่
อุ้ยลิงแขนขาดเห็นไหมคะ
อัดแน่นไปด้วย
จิ๋วดูนี่งู นี่ซ้ายมือตัวอะไรลูก ตัวอะไรคะ
ในโลกมีสัตว์ และมันเป็นเกมของนักล่าที่สมัยหนึ่ง สัตว์ที่มีราคาอย่างแรดเสือหรือช้าง มักถูกตามล่า บาปบุญคุณโทษที่ใครก่อสัตว์ไว้ก็ย่อมมี
เด็กหมาถูกกอริลลาจับ
อ๋อเออจริงๆด้วย
เป็นเด็กหมาเห็นไหมลูก ป้าเจียว ลงได้ไหมปะ
รถไฟมาแล้วค่ะนี่
เล่นอะไรคะเด็กจิ๋วคะ
ปีมานั่งพี่
ตอนนี้รถไฟได้วิ่งเร็ว
อย่ายื่นมือออกนอกรถไฟค่ะอันตรายค่ะห้ามยื่นมือ
โอ้ยมือเกือบขาดเลยค่ะเด็กจิ๋วคะ น้องๆคะห้ามเลียนแบบเด็กจิ๋วนะคะ
เอามันวิ่งวิ่งหยุดหยุด
นี่น้องพิมพ์นี่เรานั่งแถวเดียวกันเลยนะ
ตอนนี้กำลังค้างอยู่บนเครื่องเล่นอ่ะ
มีคนมองด้วย
บ๊ายบายหายไปบ๊ายบายน้องหน่อย
มีคนบังคับอยู่ไหมหรือมันวิ่งเอง
แม่เขาใช้หมาบังคับค่ะ
มันบังคับไม่ได้
คนค่ะนู่นไงเห็นไหม
เฮ้ยเด็กจิ๋วคะเราเดินเอาเร็วกว่าไหมคะ
ใช่เดินเดินเร็วๆก่อนเลยค่ะ ต้นไม้เนี่ย
มันมีอะไร
ตัวเนี้ย
ที่คอ มันน่าจะเป็นเพื่อน ว่า ตอนนี้ เขาตั้งใจที่
อะไรอ่ะ
ในชีวิตเนี้ยหนูเคยขี่อูฐมาแค่ครั้งเดียวเอง
เคยขี่อูฐด้วยเหรอคะที่ไหนคะ สวนสัตว์อุ้ยสัตว์จริง
คาเมลค่ะ
นี่ค่ะนี่สัตว์จริงค่ะ
เฮ้ยเหมือนจริงมากค่ะเหมือนจริงมาก
จริงค่ะของจริง
ว่าของจริงเหรอคะแม่
ของจริงลูกอันนี้ของจริง
นี่ไงของ เย้เห็นสัตว์จริงแล้วเย้เห็นสัตว์จริง
แต่ด้านตะกี้ก็เห็นไก่นี่ไงนกมีนก ไก่
นกจริงไก่จริงสัตว์จริงเนี่ยมันวิ่งวิ่งกันจริงหาแบบนี้แสดงว่าจริง
เฮ้ยมีลูกด้วยจิ๋วไหมลูก
กลัวมากลูกจริงๆ ไม่มีแมง
เดี๋ยวจะลง เสือ
นี่อยู่ตัวเดียว ลิงลิง
ลิงจัก
ตาเละลิงตาบอดไปข้าง
เท้ามันเละมากเลยอะ